เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการซื้อสินค้าในเซเว่นนะครับ ด้วยแอป True Money Wallet นะครับ เป็นแอปดีๆ แอปหนึ่งเลยนะครับ จาก True Money ครับ นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ได้ฟรีนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เราสามารถซื้อสินค้าต่างๆ ได้ในเซเว่นนะครับ ที่วางขายนะครับ อย่างเช่นพวกขนมอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็พวกน้ำไอติมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนที่ไม่ได้ก็จะเป็นพวก จ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์ครับ พวก บิลต่างๆ เอาไปจ่ายแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็พวกเติม เติมเงินโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็ไม่น่าจะได้นะครับ ส่วนวิธีใช้งานก็แค่กดปุ่มจ่ายเงิน แล้วก็แสดงหน้าบาร์โค้ดให้พนักงานดูนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าจ่ายเงินด้วยแอป True Money Wallet นะครับ พนักงานก็จะ รู้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่ถ้าพนักงานไม่ทราบก็ นี่ครับบอกพนักงานไปตามนี้นะครับ เขาก็จะ เช็คดูนะครับ แล้วก็พอพนักงานสแกนบาร์โค้ดเสร็จนะครับ เราก็จะ มีข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้ามาในโทรศัพท์เรานะครับ บอกว่า เราได้ทำการซื้อสินค้าแล้วก็หักเงินไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ใบเสร็จเหมือน ซื้อสินค้าตามเซเว่นทั่วไปนะครับ ที่เราจ่ายเป็นเงินสดนะครับ แต่อันนี้เราจ่ายเป็นแอป จ่ายเป็นแอปแทนนะครับ วิธีใช้ก็ นี่ครับกดปุ่มจ่ายเงินตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะมีบาร์โค้ดเป็นของเรานะครับ บาร์โค้ดของใครของมันนะครับ พนักงานก็จะสแกนไปครับ ถ้าพนักงานสแกนไม่เจอก็เขาก็จะใส่ตัวเลขนี่ครับกรอกตัวเลขข้างใต้บาร์โค้ดไปนะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ง่ายๆครับ นี่ครับผมไปลองมาแล้ว ก็พนักงานก็เข้าใจดีนะครับ ง่ายๆครับนี่ครับ หมายเลขการสั่งซื้อนะเนี่ยผมทดลองซื้อมาแล้วครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายครับ แนะนำเลยครับ True Money Wallet ครับ สวัสดีครับ